พี่โชคนะครับคุณแม่เทวดาน้อยให้ทิป500คะแนนนะครับ คุณแม่เทวดาน้อยให้ทิป500คะแนน
ครับก่อนลูกครับก่อนเร็วไปดิ
คุณยายคุณยาย
จุ๊บด้วยลูกจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
นี่เป็นคุณยายครับคุณยายดอกแก้วนะครับคุณแม่เทวดาน้อยให้ทิปอีก500คะแนนนะครับ นี่เนี่ย
ลงลง
นี่เนี่ย จ้านะครับ <laughs> เอาฝั่งนี้นะครับจะเป็นสตางค์นะครับ คุณแม่เทวดาน้อยให้ทิป500คะแนน นะครับสตางค์นะครับ
ให้ตังช้างครับ
ก็จะเป็นนะครับปีใหม่นะครับ500คะแนนนะครับของปีใหม่นะครับ
จับไม่ได้ ไปเดินนี่มาเลย อยากจับเรา
นี่ครับของปีใหม่นะครับ500คะแนนนะครับ แล้วก็ของพี่แดนนะครับของพี่แดนก็อีก500คะแนนนะครับคุณแม่เทวดาน้อยนะครับให้ทิปนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ได้สวยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแล้วดอกมือเนี่ย
<laughs>